โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเล็กเฮ้ยตัวเล็กเดินเอง <laughs> ตามแม่ตามแม่ <laughs> มีกระบือทั้งหมด กระบือคือควาย <laughs> ทั้งหมดสองตัว แล้วก็มีวัวแม่ลูกนะคะ ก็คือคู่แม่แล้วก็คู่ลูกเนี่ย สองคู่ก็คือสี่ตัว แล้วก็มีวัวท้องอีกทั้งหมดสามตัวนะคะ ก็วันนี้ได้ทั้งหมดเก้าตัวเลยนะคะ ก็มีคน inbox มาถามเยอะมากว่าเฮ้ยเนี่ยอยากจะมาปล่อยวัวเนี่ยไม่รู้ว่าต้องไปไถ่ที่ไหน แล้วก็เลือกซื้อวัวซื้อซื้อกระบือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบวันนี้เป็นเจ้าที่โน้ตใช้แล้วก็เลือกเลือกมาน่าจะเป็นครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมีแนะนำให้รุ่นพี่ไปนะคะ ที่จะแนะนำน้องแมวเนี่ยก็คือราคาดีมาก แล้วก็แบบได้วัวเยอะด้วยนะคะ แล้วก็คือได้ได้ถ่ายหลายๆชีวิตอะค่ะ
พี่นกลงคอนเทนต์ในกลุ่มด้วย
ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ contact ติดต่อให้ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไป
คืออันนี้หาเองแต่ว่าแบบ รู้สึกว่าอยากแนะนำนะคะ ก็เผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ของน้องแมวไว้ให้นะคะ กำลังเดินกัน จ้าละวันเลย เขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นมันค่อนข้างลื่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็จะแฉะๆนิดนึง ก็อันนี้นะคะ ลูกวัวเขาก็มากับแม่ คอกนี้เป็นของเราหมดเลยมากเลยอ่ะ
ถ้ารวมลูกในท้องเป็นเป็นเป็นกี่ตัวครับ
ควายสวยมากเลย อันนี้ลูกควายก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วนะคะ ก็คือหย่านมแล้ว ก็คือหย่านมแล้วแล้วเราก็ก็เลือกเข้ามา อุ้ยมองกล้องด้วย <laughs> พี่น้อง
お前はもう死んでいる。何？
มองกล้องด้วยอ่ะ แบบตั้งใจมองกล้องเลยอ่ะ
คุณสรุปทั้งหมดกี่ตัว
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยขาเขาจะหักไหมอ่ะ
อ๋อ ถ้ารวมลูกในท้องด้วยเป็นสองตัว สวัสดีครับวันนี้เราก็มาร่วมทำความดีนะฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้คือจริงๆเนี่ยเป็นเป็น อี พี ที่แบบว่าคือเราเราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์เนาะเราก็เลยมาทำในช่องเพราะว่าพอดีเราสองคนเนี่ย ทำหลักสูตร TEP นะคะก็หลักสูตร
หลักสูตร Y นะฮะ
Y ค่ะแต่ว่าครั้งนี้เรามาในในนามของหลักสูตรเพื่อ
ครับก็
นำเงินบริจาคที่ที่
ร่วมกันประมูลไวน์และนาฬิกานะครับของผู้อบรมรุ่นที่สองนะครับก็วันนี้
ผู้อบรม ร่วมการประมูล
หลังจากที่เราไปทำบุญบ้านเด็กอ่อนพญาไทแล้วก็มูลนิธิสัตว์พิการนะฮะเราก็ได้มาทำที่สามนะก็คือร่วมปล่อยวัวและกระบือนะฮะวันนี้เราปล่อยวัวและกระบือทั้งหมดเก้าตัวแต่ก็จะมีแม่วัวสามตัวที่มีลูกในท้อง
ค่ะ ใช่
นะฮะก็จะรวมเป็นสิบสองตัวนะฮะ
สิบสองตัวคุ้มมากๆเลยวันนี้
จากโรงเชือดนะฮะแทนที่จะเป็นเป็นลูกชิ้นนะฮะวันนี้เรามาปล่อยที่วัดบัวขวัญนะฮะ
เนาะ เดี๋ยวถามถามผู้ร่วม
เออถามหน่อย
ร่วมกันทำบุญครั้งนี้หน่อย พี่นก
เนี่ยพี่นกประมูลนาฬิกาด้วยอันนี้
พี่นกค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในผู้อบรมนะคะที่ที่ร่วมประมูลนาฬิกาเพื่อมาทำบุญด้วยนะคะ พี่นกวันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ ดีต่อใจ
ดีต่อใจ
ที่ได้มาช่วยชีวิตสัตว์ <chuckles>
พี่นกมาบ่อยไหมได้เคย
ไม่เคยได้มาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่มาแล้วก็ดีใจมากเลยอะที่ได้มากับเทปทูนะคะ
อ๋อจริงเหรอ เออ เอ
ที่ได้มาทำความดีมาร่วมปล่อยวัวด้วยกันค่ะ
เอนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่นกเลยนะคะแต่ว่า
ครั้งแรกเลยนะคะ
เรามีคนที่มาแล้วครั้งหนึ่ง คนสวยดิเขาไม่ยอมเรียกเลย อะเร็วอันนี้หนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่าเป็นไงบ้างวันนี้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ มาครั้งที่สองกับพี่โน้ตแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะก็ประทับใจค่ะแล้วก็กลับไปก็รู้สึกว่าแบบ เอ่อรู้สึกดีค่ะได้ทำบุญได้ช่วยเหลือสัตว์ค่ะ
น้องลูกเกดเมื่อกี้แอบตกใจมากบอกว่าหูพี่โน้ตยอดเงินบริจาคทั้งหมดมัน
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพันใช่ค่ะ
ได้วัวทั้งหมด สิบสอง ตัวรวมลูกในท้องด้วยนะตอนแรกน้องลูกเกดตกใจว่าเฮ้ยเก้าตัวเลยเหรอพี่โน้ตเพราะว่าครั้งที่แล้วอะเราได้วัวกี่ตัวนะ
ใช่เยอะมาก ประมาณสี่ห้าตัวเองค่ะ
ครั้งที่แล้วได้สี่ห้าตัวในในจำนวนเงินเท่าๆกันนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเปลี่ยนเจ้าใหม่แล้วก็ได้วัวทั้งหมด
ก็เป็นแสนเนาะ เท่ากันเลยใช่ คือแบบ double เลยอ่ะ
เออเนาะแบบได้เยอะมากก็คือ
ใช่
สิบสอง ตัวนะคะเดี๋ยวจะ มาแนะนำอีกทีหนึ่งว่าถ้าใครที่สนใจเผื่อน้องลูกเกดอยากจะทำบุญใหม่คือแบบแยกไปทำเองอะไรเงี้ยก็จะได้ติดต่อน้องเขาได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เขาให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ให้คำช่วยเหลือเนาะแล้วก็เขามีวัวในฟาร์มค่อนข้างเยอะที่จะไปส่งโรงเชือดนะคะถ้าแบบเราอยากเราเราอยากจะช่วยเหลือวัวหรือว่ากระบืออะค่ะก็ทักไปหาพี่เขาได้เนาะแล้วก็แบบบอกเขาเลยว่าแบบวันนี้มีวัวตัวไหนบ้างจะไปโรงเชือดเราขอช่วยชีวิตตัวนั้นค่ะเขาก็พร้อมให้
อืม ใช่ อ่า โอเคค่ะอนุโมทนาบุญกับน้องลูกเกดนะคะเดี๋ยวจะพาไปเจอ เจ้าของ ที่เขาเอาวัวมานะคะอันเนี้ยอันนี้ให้ดูรถเขานะคะ นี่กำแพงแสนวัวซิ่งนะคะนี่เลย เดี๋ยวพาไปคุยกับน้องแมวน้องแมวน่ารักมากตอนที่โน้ตติดต่อไปเนี่ยคือ ปกติใช่ป่ะเวลาติดต่อไปเนี่ยจะค่อนข้างแบบต้องใช้เวลาคุยนานมากแต่น้องแมวคือน่ารักมากแล้วครั้งเนี้ยตอนแรกอ่ะน้องจะไม่คิดค่าส่งด้วยนะน้องแมวมีคนถามพี่เยอะมากว่าแบบเฮ้ยเราไปหาวัวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้จะไปลงเชือดที่ไหนอ่ะบางคนเขาไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะไปหาวัวต้องเป็นลงเชือดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวพี่อยากจะทิ้ง contact เบอร์น้องแมวไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็เวลาคนต้องการจะเอาวัวมาปล่อยนะคะก็คือน้องอาจจะไปดิวมาจากฟาร์มหรือว่าที่ที่เขาจะต้องส่งลงเชือดอยู่แล้วถูกไหม
อืมใช่ใช่ค่ะก็เราอะจะมี contact คนที่เลี้ยงวัวเกษตรกรร่วมกันอยู่แล้วค่ะก็ทีเนี้ยก็จะคุยกันได้ว่า
ค่ะ อืม
เขาว่าต้องการจะปล่อยวัวต้องการจะปล่อยควายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าโรงเชือดทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเจ้าภาพอะค่ะต้องการที่จะไถ่ชีวิตน้องเงี้ยค่ะเราก็จะประสาน กับเกษตรกรเหล่านี้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะขอไถ่ชีวิตน้องเข้ามาอย่างของแมวนะคะก็จะมีเกษตรกรที่เลี้ยงวัวที่เป็นเครือข่ายเดียวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเจ้าภาพติดต่อมาว่าต้องการไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะประสานกับเกษตรกรเหล่านั้นว่าถ้าเขามีวัวต้องการไปลงเชือดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปไถ่ขอไถ่เขามา
อืม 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 อาไม่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อะไรนะคะคือน้องบริการดีมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากแนะนำนะคะคือถ้าใครสนใจแบบบางทีไม่ต้องมาผ่านโน้ตไม่ต้องถามเลยเพราะว่ามีคน
ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
inbox มาถามเยอะมากเราก็เลยแบบอยากจะแนะนำว่าโอเคคุณไม่ต้องแบบเสียเวลาไป ไปเลือกเองที่โรงเชือดหรือว่าที่ฟาร์มเองนะคะก็คือติดต่อน้องแมวได้เลยแล้วก็บอก
ใช่ใช่ค่ะ
budget มาว่าอยากได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะบอกงบประมาณได้ค่ะ
เออบอกงบประมาณได้นะคะก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตัวละ
ค่ะ ตัวละหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นขึ้นไปอ่าหมื่นต้นๆถึงสองหมื่นก็คือแล้วแต่เนาะว่าจะเลือกเป็นวัวสาววัวท้อง
หมื่นต้นๆใช่ค่ะหมื่นหมื่นขึ้นไปใช่ค่ะ แม่ลูกเป็นควายก็ได้ค่ะมีควายด้วย
หรือว่าแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ราคาดีมากค่ะอันนี้การันตีเลยเพราะว่าเราสั่งกับน้องมาแล้วก่อนหน้านี้เราเคยสั่งอีกที่นึงมาบอกได้เลยว่าของน้องแมวราคาดีมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ของแมวรับประกันนะคะคือถ้าเป็นวัวท้องก็คือท้องจริงๆสามารถตรวจสอบได้
ท้องจริงๆ เออใช่เพราะว่าถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไม่รู้ใช่ป่ะว่าวัวตัวเนี้ยท้องหรือไม่ท้องถ้าดูไม่เป็น
ใช่ค่ะ
วัวสวยเนาะ
นี่
น้ำตาไหลอ่ะ อันนี้เรามีเรามีวัวกี่ตัวนะ นี่
นี่
ให้ควายดีกว่านี่ไหม
ซองละสองร้อยนะ
นี่นี่นี่
แต่คนต่างจังหวัดเขากินเนื้อควายกันนะรู้ป่ะ
มันชอบแบบว่าใบสดอ่ะยาสดยาสด โอ้ยมันชอบ
นึกว่าผักบุ้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโชว์
มันกินแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันจะต้องมากินตรงนี้มันเด็ก
โชว์มาแล้วมานี่สิ มานี่
หนูมานี่เร็ว
มานี่มานี่เออเออเออจะได้ทันเขาเอาโดนแย่งแล้วก็เมื่อสักครู่นะคะก็ได้มีการถวายสังฆทานแล้วก็กล่าวคำถวายใช่ไหมคะถวายชีวิตโคกระบือก็คือโนตว่าคือโนตชอบที่เนี่ยตรงที่แบบเวลาวัวเขาลงมาจากรถใช่ไหมเขาก็จะปล่อยเข้าไปในคอกก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะมาทำพิธีสงฆ์ข้างในด้วยคือมันดีตรงที่ว่าเราก็เคยไปปล่อยที่อื่นเนาะที่อื่นเขาก็จะเหมือนแบบแค่ปล่อยวัวแล้วเราก็กลับบ้านเลยแต่ว่าที่เนี่ยก็คือได้ประกอบพิธีทางสงฆ์ด้วยนะคะก็ถือว่าแบบมันก็อิ่มบุญไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งก็ยังไม่จบเท่านี้นะพอกล่าวคำถวายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะไปทำ ทำพิธีรับตรงคอกอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างใน
เมื่อสักครู่นี้เราถวายสังฆทาน ซึ่งสังฆทานน่ะเราสามารถยกประเคนถวายได้ แต่ว่าน้องงัวกับน้องน้องกระบือเนี่ยยกประเคนไม่ได้
ถวาย ยกประเคนไม่ได้
อ๋อเลยต้องมาทำตรงนี้
ก็เลยใช่ก็เลยต้องมาทำตรงนี้แล้วก็
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อเป็นตัวแทนเหมือนเราปล่อย
แล้วก็น้องน้องเขาหลายตัวก็เลยให้เป็นตัวแทนน้องงัวสักตัวหนึ่งแล้วก็น้องควายสักตัวหนึ่งแล้วก็
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ผูกเชือกโยงกันมา
อ
อ่า
เลยตั้งใจ
โอ้ ปลอดภัยแล้วนะ ครับหนึ่งสองสาม
บอกความรู้สึกที่มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆนะคะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ วันนี้ได้มาไถ่ชีวิตโคแล้วก็กระบือค่ะที่วัดบัวขวัญ
ค่ะ ได้ทำบุญได้ช่วยน้องโคน้องกระบือด้วยนะคะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีต่อจิตใจ วันนี้มีปิติค่ะ
นอกจากที่เราจะได้มา ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วนะคะ คือต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในหลักสูตร TEP ค่ะ คือได้ความรู้ได้มิตรภาพที่ดี แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ สาธุอนุโมทนา
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ
ค่ะ
วันนี้ก็ mission complete แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่เป็นจังหวะที่ดีเนาะที่หลักสูตร TEP ของเราก็มาร่วม อี พี นี้เราก็เลยแบบว่าถือว่าเราได้มาทำบุญ แล้วก็มาในนามตัวแทนของหลักสูตรด้วยนะคะ ก็ enjoy มากอิ่มบุญมาก
ต้องบอกว่าหลักสูตร TEP นอกจากเราจะให้ความรู้ทั้งในเรื่องของไวน์เรื่องของการลงทุนแล้ว เรายังนำรายได้จากการประมูลไวน์มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเรามาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ทั้งหมด สิบสอง ตัวค่ะได้บุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็มอบบุญนี้ให้กับผู้อบรมนะคะ TEP สอง ทุกทุกคนเลยเนาะนะคะ ก็วันนี้ปิดรายการแล้วนะคะ วันนี้ก็อิ่มบุญกันโดยทั่วหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ